สวัสดีครับ วันนี้ผมมีสมาชิกใหม่หนึ่งคนนะครับ เดี๋ยวถ่ายมาฝากกันนะครับสำหรับใครที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป เดี๋ยวดูเคสนี้เป็นตัวอย่างเลยนะครับ ค่อนข้างตัวเล็กนะครับ ดูไม่อ้วนนะนะครับ คุณแม่ค่อนข้างรูปร่างดีแล้วก็ไม่อ้วนนะ แต่ว่ามีไขมันนิดนึงนะครับ จับแล้วก็มีห่วงยางนิดนึง นะครับ อายุน้ำหนักส่วนสูงเท่าไหร่อยากรู้ไหมครับ อายุ หกสิบสาม นะครับ น้ำหนัก สามสิบหก สามสิบสี่ถึงสามสิบหก ประมาณนี้นะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยสามสิบแปด นะครับ ตัวผอมตัวเล็กเลยไหมฮะแต่ยังไม่ค่อย firm เพราะว่าสัดส่วนในร่างกายเนี่ยยังมีเปอร์เซ็นต์ไขมันที่สูงอยู่ กล้ามเนื้อน้อย เพราะฉะนั้นเขามาเรียนวันนี้ต้องการอะไรนะครับ ต้องการสร้างกล้ามเนื้อ นะครับ จะได้ไม่มีปัญหาในเรื่องของความแข็งแรงนะครับ การเคลื่อนไหวต่างๆ กิจกรรมต่างๆ จะได้ทำได้ดีขึ้น กระฉับกระเฉงขึ้น นะครับ แต่ช่วงล่างนี่ค่อนข้างดีนะ ขาแข็งแรงก็เลยถามว่าเออเล่นกิจเล่นกีฬาอะไรบ้าง หรือว่าทำกิจกรรมอะไรบ้าง เขาบอกเขาชอบเดินเขา โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ เดินเขาแล้วก็แบบ backpack ด้วยนะ ไม่ได้วิ่งขึ้นเขานะ มันต้องโหลดน้ำหนักนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ง่ายเลยนะครับ วันนี้ผมก็ทดสอบร่างกายง่ายๆด้วยการฝึก balance แล้วก็เล่นด้วยน้ำหนักตัวเองนะครับ ยังไม่ต้องถือน้ำหนักมากมายนะครับ อันนี้คือคลิปที่เจอกันครั้งที่สองแล้วนะ นะครับ ครั้งแรกไม่ได้ถ่าย นะครับ ผมเตะขาตรงๆท่านี้ข้างละยี่สิบนะครับ โดยที่ให้ยืนให้มั่นคง เตะขึ้นหายใจออกนะครับ ผ่อนแรงลงหายใจเข้า นะครับ เปลี่ยนเป็นเตะท้องข้างนะครับ ยืนตรงๆกลางศอก และทะแยงมุมเตะไปด้านข้าง โดยที่ตัวไม่หงายนะครับ ไม่คว่ำลองฝึกดู มันทรงตัวยากนิดนึงนะ มันเหมือนจะง่ายนะ บางคนจะยกขาขึ้นสูงๆไม่ได้ นะครับ ตึงไปหมดเลยเห็นไหม ทรงตัวยาก เพราะฉะนั้นเราต้องกดศอกลงเข้ากับหัวเข่า แล้วมันจะเกร็งท้องด้านข้าง oblique เห็นไหมครับ ถ้าเราทำไม่ถูกมันก็จะไม่ balance ไม่สมดุลนะครับ ลองดู นะครับ มือใหม่อาจจะการทรงตัวไม่ค่อยดีนะครับ อาจจะกล้ามเนื้อไม่ค่อยมี แต่แข็งแรงอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฝึกได้พัฒนาได้ นะครับ หายใจเข้าออกยาวๆ และที่สำคัญเวลา ทะแยงมุมลงมาเนี่ย เวลาศอกชิดเข่าเนี่ยอย่าไปก้มหน้า ให้มองไปตรงๆ สังเกตไหม พอเราก้มหน้าเราจะหักศอกเข้ามาข้างหน้า และตัวมันจะค่อม หลังจะค่อม นะครับ ทำท่านี้ข้างละยี่สิบเช่นเดียวกัน เราจะเริ่มจากข้างที่ไม่ถนัดก่อน นะครับ ยกขาข้างที่ไม่ถนัดก่อน ทั้งสองข้างนะครับ เล่นสามเซตนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบ เท่ากับหนึ่งเซตจะมีสี่สิบครั้ง นะครับ พักสักหนึ่งนาทีถึงหนึ่งนาทีครึ่งแล้วก็วนใหม่ นะครับ โปรแกรมเป็นประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะมีนะครับแรงบันดาลใจนะครับสำหรับใครที่อายุ หกสิบสาม ปี หกสิบ ขึ้นไปนะครับ และไม่รู้จะออกกำลังกายดีไหม ทำอะไรดี กีฬาอะไรเหมาะกับเราดี โยคะได้ไหม จริงๆเล่นได้หมดนะครับ เอาให้ตรงโจทย์ของเรานะครับ อยากยืดหยุ่น อยากแข็งแรง อยากลดความเครียด เพราะฉะนั้นออกกำลังกายมันทำให้เรารีแลกซ์และผ่อนคลาย หลับสบาย ไม่เชื่อลองดู นะครับ ทุกกีฬามีเสน่ห์แล้วก็มีประโยชน์มากๆนะครับ หวังว่าจะเป็นคลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจนะครับ ลองดูนะครับ คุณแม่ค่อนข้างเก่งนะ และก็มีหลายท่านะครับที่ยังทำได้ไม่ดีนะครับ ปัญหามีหลายจุดเหมือนกันนะครับ ที่เด่นๆชัดก็คือบริเวณของเอ่อหลังข้างบนนะครับออฟฟิศซินโดรมนะครับ กล้ามเนื้อบริเวณไหล่นะครับ แถบยังไม่ค่อยแข็งแรง เพราะฉะนั้นเวลายกแขนสูงๆมากๆเนี่ยมันก็จะติดแล้วก็ตึงนะครับฝากติดตามด้วยครับ